คมธรรม จากพุทธโอวาทก่อนปรินิพพาน ห้า ทางที่ทำให้มารหลงทาง ดูก่อนท่านผู้เห็นภัยในวัฏสงสารทั้งหลาย บรรดาทางทั้งหลาย มักมีองค์แปดประเสริฐที่สุด บรรดาบททั้งหลาย บทสี่คือ อริยสัจประเสริฐที่สุด ในบรรดาธรรมทั้งหลาย วิราคะ คือการปราศจากความกำหนัดยินดีในกามประเสริฐที่สุด ในบรรดาสัตว์สองเท้า พระตถาคตเจ้าผู้มีจักษุปัญญาประเสริฐที่สุด มักมีองค์แปดนี้แล เป็นไปเพื่อทัศนะอันบริสุทธิ์ หาใช่ทางอื่นไม่ เธอทั้งหลาย จงเดินไปตามทาง มักมีองค์แปดนี้ อันเป็นทาง ที่ทำมาร ให้หลงติดตามไม่ได้ เธอทั้งหลาย จงตั้งใจปฏิบัติ เพื่อทำทุกข์ให้สิ้นไป ความเพียรพยายาม เธอทั้งหลายต้องทำเอง ตถาคต เป็นแต่เพียงผู้บอกทางเท่านั้น เมื่อปฏิบัติตนดังนี้ พวกเธอจะพ้นจากมาร และบ่วงแห่งมาร